สวัสดีค่ะฮักสุขภาพ channel วันนี้เราจะพาไปดูริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยายามเย็น
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ มาร่องเรือนะคะไม่ใช่จะเรามา
บรรยากาศสวย ไปดูกัน
<laughs> ร่องเรือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเย็นๆนะคะยามเย็น จะเป็นบรรยากาศที่แบบสวยงามมากนะคะ ด้านข้างก็จะเป็น ตึกรามบ้านช่องสถานที่โรงแรม
ด้านข้างจะเป็น
ต่างๆนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะหรือว่าผู้คนก็จะสัญจรไปมาในช่วงเวลา
โรงแรมตึกรางบ้านช่อง
ทั้งวันเลยนะคะคนจะ หนาตาในช่วง เช้าแล้วก็เย็น สามารถมาขึ้นเรือได้ที่ ท่าเรือตามจุดต่างๆนะคะเช่นอย่างวันนี้นะคะ เราขึ้นที่ท่าเรือวัดราชสิงขรนะคะก็จะมีแบบท่าเรือหลายๆจุดที่ให้แวะ การโดยสารทางน้ำก็ มีอะไรที่สวยงามนะคะแล้วก็ รถไม่ติดอากาศดีลม เย็นสบายนะ ตอนนี้จะเป็นช่วงเย็นนะคนก็จะหนาตาอันนี้เป็นท่าเรืออีกท่าเรือหนึ่งนะคะ จำไม่ได้ว่าท่าเรืออะไรน่าจะเป็นท่าเรือของวัดจันทราวาส ก็ไปเรื่อยๆนะคะตอนเย็น วันนี้อากาศดี ช่วงเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆ 6 โมงเย็นนะคะ จะเป็นท่าเรือนะคะ ค่าโดยสาร15 บาทไปกลับก็30นะคะตลอดสายเลยนะคะ อันนี้จะเป็นคอนโดนะคะ คอนโดมิเนียมนะคะก็ การโดยสารทางน้ำก็ เป็นการ หลีกเลี่ยง สภาวะรถติดได้อีกทางหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็มา ไม่ได้ มีธุระนะคะก็มานั่งเรือเล่น ตอนเย็นอากาศแบบ เย็นสบาย นี่ผ่าน คอนโดมิเนียมชาเตรียมนะคะชาเตรียม โอ้ข้างหน้านี่จะเป็นเรือ ของโรงแรมของคอนโดนะคะชาเตรียม
มีเรือเล็กที่จอดรับนักท่องเที่ยวของโรงแรมจอดรออยู่
ก็คือเอาไว้บริการนักท่องเที่ยวเป็นเรือทรงไทย น่ารักดี วิ่งมาอีกลำหนึ่งค่ะ อากาศแล้วก็ น้ำก็ถือว่าสะอาดนะคะสะอาดดี ผ่านมานี่จะเป็นน่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆโอ้ สิ่งที่เราเห็นข้างหน้าเลยคือ พระจันทร์นะคะพระจันทร์สวยมากเห็นไหมคะ เริ่มค่ำแล้วนะคะเราเริ่มมองเห็นพระจันทร์ วันนี้เต็มดวงเป็นวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะคะพระจันทร์เต็มดวง สวยอ่ะ เราก็จะไปเรื่อยๆวันนี้เราจะไปลงที่ท่าวังหลัง ศิริราชนะ ก็ แวะเวียนมาเที่ยวนั่งเรือชมทิวทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะใครว่าง หรือใครโดยสารทางเรือก็หรือยังไม่เคยก็ลองดู เราก็จะผ่าน สถานที่หลายสถานที่อันนี้ราชการตึกรามบ้านช่องนะคะ ที่พักอาศัยนะคะ แล้วก็จะเห็นวิถีชีวิตริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะใน ปี 2564 นะ เมื่อก่อนก็ น่าจะคึกคักนะคะแล้วก็ เวลาเปลี่ยนไปก็ สถานที่ก็จะเปลี่ยน เรายังคงมองเห็นพระจันทร์อยู่นะพระจันทร์
นี่พระจันทร์นะพระจันทร์สวยมากพระจันทร์กำลังขึ้นเลย
อันนี้จะเป็น ท่าเรือถัดมานะคะท่าเรือถัดมา ท่านี้บางท่าเขาก็ไม่จอดนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านเรือนสมัยโบราณก็ยังอยู่ มีเรือหาปลานะคะเรือประมงของชาวบ้าน ถัดมานะคะ น่าจะจอดท่าเรือนี้นะ จอดไหมจอดนะคะโอ้ ท่าเรือนี้แบบคนเยอะมาก
ตอนนี้เป็นเวลาเลิกงานผู้คนกำลังมารอเรือ
ท่าเรือนี้เป็นท่าเรือของกรมเจ้าท่า
กลับบ้านกัน คนก็จะเยอะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น
เดี๋ยวรอเราเรือจะจอดประมาณสัก 2-3 นาทีเพื่อให้คนโดยสารขึ้นเรือนะคะ การขึ้นลงเรือก็ต้อง ระมัดระวัง เดี๋ยวจะพลัดตกลงไปในน้ำนะ แต่เราก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลช่วยเหลือ ตลอดเวลา ตรงนี้เป็นท่าเรือสาทรนะคะท่าเรือสาทร คนจะเยอะมากนะท่าเรือสาทร คนขึ้นเรือเสร็จป้ายเรือก็จะ แล่นต่อไป ใช้เวลาโดยสารไม่นานนะคะไม่นาน มาแล้ว นี่จะเป็นโรงแรมนะคะโรงแรมใหญ่เลย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเลอเมริเดียนหรือเปล่านะคะ โรงแรม5ดาวนะคะ ประดับไฟทิวทัศน์สวยงามมากในวันมาฆบูชา อาจจะไปต่อนะคะ ก็จะมีคนที่อาศัยอยู่มีร้านอาหารด้วยนะ มีคนที่ยัง ดำรงชีวิตอาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็ยังมีอยู่ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ตัดภาพมานะคะนี่จะเริ่มค่ำแล้วเริ่มค่ำแล้ว สวยมาก นี่เราจะ มาที่ท่าเรือวังหลังแล้วก็จะ
เป็นเรือเล็กเป็นเรือส่งไทย
จอดที่วังหลังแล้วนะคะ โอ้มีเรือไทยเรือส่งไทยวิ่งผ่านมา
เราแล่นมา
น่าจะเป็นเรือของกรมเจ้าท่าตรวจตรา สถานที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป จอดนะคะแล้วก็ไปลงที่ท่าเรือวังหลังนะคะก็เชิญชวน นักท่องเที่ยวนะคะหรือว่า ใครว่างๆก็มานั่งเรือชม วิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะก็
ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะค่ำแล้วใครว่างๆมานั่งเรือ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจคลิปนี้ด้วยนะคะ
ล่องเรือชมบรรยากาศยามเย็นกันได้ ค่าโดยสารไม่แพงนะคะ15 บาท